Nossa, nossa, assim você me mata.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนขอพาทุกท่านไปเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นชลบุรีเนี่ย จังหวัดตรงนี้นะคะ ในพื้นที่ตรงส่วนนี้มันเป็นยังไงในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันที่นี่ค่ะ หอศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ หอศิลปะและวัฒนธรรมแห่งภาคตะวันออกค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็ได้อยู่กับคุณกิตค่ะ ซึ่งจะพาทุกท่านกับฝนนะคะ ไปชมข้างในกันค่ะ
Coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai,
นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคนสมัยก่อนนะครับ ชื่อว่าแบบลุงพลอยนะครับ ในห้องห้องนี้นะครับก็จะมีเอ่อแหล่งโบราณคดีของหนองโพจังหวัดชลบุรี แล้วก็แหล่งก่อนประวัติศาสตร์
Sábado na
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ลักษณะของบ้านในสมัยของ นี่ชาวชองนะคะ
E passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai,
ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาณาเขตบริเวณวัดค่ะ
delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai,
ภาพจิตรกรรมฝาผนังอัตลักษณ์แบบท้องถิ่นริมฝั่งทางภาคตะวันออกนะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ ในส่วนฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งที่ลงสีแล้วนะคะ
Eu quero ouvir só vocês agora. Nossa.
ค่ะฝนก็หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกท่านก็คงจะได้ความรู้แล้วก็ได้ความเพลิดเพลินนะคะ ถ้ายังไงถ้าเกิดทุกท่านได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ชลบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ หอศิลปะและวัฒนธรรมแห่งภาคตะวันออก แล้ว ครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันได้ที่นี่ค่ะ สวัสดี Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Ai, se eu te pego.